สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยะสภาพมาเฮ็ดอาหารไทยค่ะ พี่น้องก็คือผัดเผ็ดลูกชิ้นปลาใส่ถั่วฝักยาวค่ะนะคะ ก็จะมีหมูสับนะคะ เพิ่มเนื้อเข้าไปอีกค่ะนะคะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะพริกสดเหมือนเดิมค่ะ มีกระชายค่ะ มีใบมะกรูดแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะนะคะ ถั่วฝักยาวมันเก่าเยอะก็เลยฝ่าเอามาผัดซะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ผัดพริกให้หอมเลยค่ะ ก้นถ้วยมีหนามนะคะ พี่น้องกระเด็นปอแปะปอแปะเลยค่ะ ผัดพริกให้หอมเลยค่ะ <coughs> จากนั้นค่ะใส่หมูสับลงไปจ้านะคะ แล้วก็เติมน้ำในนิดนึงค่ะ เดี๋ยวปิดกระจกก่อน จากนั้นใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ <coughs> คือเผ็ดเถอะเนาะจะน่าสิกินได้บ่คะหรือว่ากระทะมันไหม้บ่คะ จากนั้นค่ะใส่กระชายกับใบมะกรูดค่ะ นะคะ ซื้อลูกชิ้นปลามาว่าจะเอามาไว้เฮ็ดอันนั้นค่ะพี่น้อง เฮ็ดขนมจีนนะคะ แต่บ่มีถั่วงอกก็เลยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อค่ะนะคะ ก็เลยจะเอามาผัดนี่ล่ะค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ จากนั้นค่ะตามด้วยน้ำมันหอย อย่างละนิดละหน่อยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้า จากนั้นค่ะใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะนะคะจะน่าเขาจะสกินถั่วฝักยาวแบบสุกเลยค่ะพี่น้องนะคะถ้าพี่น้องบ่ชอบแบบเย้าเฮ็ดนะคะก็ผัดข้นๆเอาขึ้นนะคะ ค่ะ เติมน้ำอีกนิดหน่อยนึงค่ะ จากนั้นค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ถั่วฝักยาวเข้าสุก เดี๋ยวเย้าชิมรสกันค่ะ อืม โอเคเลยค่ะ รอให้ผัดให้สุกสักหน่อยนึงค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกของเจ้าเนี่ยว่ามันจืดแน่แต่เขาเจ้าบ่กินเค็มนะคะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ นะคะ ใส่ซีอิ๊วอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ละค่ะ พี่น้องก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดเผ็ดลูกชิ้นปลานะคะ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ หอมๆยั่วๆค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่หมูสับนิดนึงค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม้องแจ้งๆหม้องบ่ฮ้อนค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ อาหารไทยง่ายๆค่ะ พี่น้องผัดเผ็ดลูกชิ้นปลาใส่ถั่วฝักยาวค่ะนะคะ ใส่หมูสับนิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดนะคะโขลกพอหยาบๆค่ะ พี่น้องนะคะ เอามาผัดให้หอมค่ะ ใส่หมูสับลงไปจากนั้นค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนะคะ ตามด้วยกระชายและใบมะกรูดค่ะนะคะ ปรุงรสค่ะ เอ่อปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะน้ำมันหอยผงปรุงรสค่ะนะคะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เราก็จะได้ผัดเผ็ดลูกชิ้นปลาค่ะ หอมๆยั่วๆแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันแซ่บๆค่ะ